ร่วมภาคภูมิใจ หกสิบ ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่น หกสิบ ปีแห่งการสร้างสรรค์และพัฒนาเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะ อาจารย์ณัฐสมล ธนกุลรังสฤษดิ์นะคะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษค่ะ โดยส่วนตัวก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้มาทำงานนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เนื่องจากว่าได้เรียนตั้งแต่โรงเรียนสาธิตแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีเริ่มๆเลยในการเปิดมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็ได้เรียนปริญญาโทที่นี่นะคะ สุดท้ายก็ได้ทำงานที่นี่นะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราได้ทำงานแล้วก็อยู่ในครอบครัวของเรานะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่นะคะในภาคอีสานนะคะ ซึ่งก็ได้ผลิตบัณฑิต ซึ่งคนมาเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากเกือบทุกภูมิภาคนะคะ ไม่ใช่เฉพาะภาคอีสานนะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ผลิตบุคคลที่เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานหลากหลายนะคะ หลายอาชีพมากเลยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ได้มาทำงานนะคะ ช่วยในการพัฒนาให้มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีความก้าวหน้า ก็ขอให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยอยู่เคียงคู่ประชาชนตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อาจารย์ณัฐสมล ธนกุลรังสฤษดิ์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ มหาวิทยาลัยขอนแก่น